สวัสดีครับวันนี้แผนไข่โตนะครับ เราจะมาดูบรรยากาศที่เชียงคานกันนะครับข้างใต้นี่เป็นจุดชมวิวที่สวยมากนะครับ ตามมาเลยครับผมครับที่นี่ก็ใบตองเราสวยมากนะครับผม เรามาไกลเรามาดูใบตอง <laughs> ไม่ใช่นะครับ ที่นี่เป็นแม่น้ำโขงนะครับ ต้นกำเนิดอยู่ประเทศจีนนะครับ ที่เทือกเขาหิมาลัยนะครับ ในเขตปกครองตนเองทิเบตอ่าตรงข้ามนี้ก็จะเป็นสปปลาวประชาธิปไตยประชาชนลาวลาวนะครับบรรยากาศก็มีหมอกลงนิดนึงนะครับ แล้วก็มาสูดอากาศนะครับ เพื่อให้ออกซิเจนไหลเข้าสู่ร่างกายที่บริสุทธิ์นะ